จ่ายให้ยิงแล้วเดินมากอดคนสุดท้าย ช็อตนี้พวกนายทำเด็กผียิ้มตาม ประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสั้นๆ แต่เป็นภาพที่บอกทุกอย่างโดยไม่ต้องมีเสียงใดๆเพิ่ม มันคือช่วงเวลาที่ฟุตบอลกลายเป็นภาษาสากลของหัวใจ พาพนักเตะคนหนึ่งส่งบอลให้เพื่อนยิง แล้วเมื่อบอลพุ่งเสียบตาข่าย เขาไม่วิ่งไปฉลองกับคนทำประตูทันที แต่เลือกจะเดินไปกอดเพื่อนที่อยู่ไกลสุด คนที่อาจจะเป็นผู้เริ่มจังหวะนั้น คนที่ทำงานหนักโดยไม่มีใครเห็น หรือแม้แต่คนที่เพิ่งผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในสนาม ภาพนั้นคือความงดงามของทีมที่แท้จริง สำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ เด็กผี ช็อตแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้หัวใจอบอุ่น มันไม่ได้เกี่ยวกับชัยชนะเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับวิญญาณ ของทีมที่เคยสร้างตำนานมากมายในอดีต ภาพของเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ทิ้งกัน ภาพขององค์การเฉลิมฉลองที่มีความหมายเกินกว่าแค่ประตูเดียว นั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนๆยิ้มได้อย่างภาคภูมิ ในโลกของฟุตบอลยุคใหม่ทุกอย่างหมุนเร็วความสำเร็จวัดด้วยตัวเลขการย้ายทีมเกิดขึ้นตามกระแสการตลาด นักเตะจำนวนมากถูกมองเป็นเพียงสินทรัพย์ในเชิงธุรกิจ แต่ช่วงเวลาเล็กๆอย่าง จ่ายให้ยิงแล้วเดินมากอดคนสุดท้าย กลับเตือนเราว่าฟุตบอลยังเป็นเรื่องของหัวใจเสมอ มันคือเรื่องของมิตรภาพความไว้วางใจและความเข้าใจในกันแอละกันภายในทีม มันคือสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยพูดไว้เสมอว่า ทีมที่ดีที่สุดไม่ใช่ทีมที่มีนักเตะเก่งที่สุด แต่เป็นทีมที่เล่นเพื่อกันแอละกัน เมื่อย้อนมองประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเห็นได้ว่าแนวคิดนี้อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของสโมสรมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นยุคของ Class of เก้าสิบสอง ที่พาโลกฟุตบอลตะลึงด้วยเยาวชนอย่างสโค กิกส์ เนวิล เบคแฮม หรือแม้แต่ยุคของรูนี่และโรนัลโดที่รวมพลังกันจนคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันแปด ทุกยุคทุกสมัยมีช่วงเวลาที่สะท้อนคำว่า เราคือครอบครัวเดียวกัน และทุกครั้งที่ภาพแบบนี้ปรากฏมันคือการเตือนว่า จิตวิญญาณผีแดง ยังไม่ตาย แฟนบอลรู้ดีว่าบางช่วงปีที่ผ่านมา มันไม่ง่ายเลยที่จะยิ้มกับผลงานในสนาม ความเปลี่ยนแปลงของผู้จัดการทีม ปัญหาภายในความไม่ต่อเนื่องของฟอร์มการเล่น มันทำให้หลายคนรู้สึกเหนื่อยเหมือนกำลังรอวันเก่าที่กลับมา แต่ช็อตแบบนี้ ช็อตที่เห็นนักเตะเล่นด้วยหัวใจ เห็นพวกเขากอดกันด้วยความจริงใจ มันคือเชื้อไฟเล็กๆที่ทำให้ เด็กผีทุกคนยิ้มออกมาอีกครั้ง ฟุตบอลไม่ใช่เพียงการยิงประตูแต่มันคือศิลปะแห่งความร่วมมือ การจ่ายบอลที่แม่นยำคือการเชื่อใจ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าคือการสนับสนุน การกอดหลังยิงคือการขอบคุณ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้เกมกลมๆลูกนี้มีเสน่ห์จนทั่วโลกตกหลุมรัก ในช็อตเดียวมันบอกทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า ทีม มากกว่าคำพูดนับพัน ลองนึกภาพแฟนบอลที่ดูอยู่บ้านหลังจากผ่านเกมที่ตึงเครียดบอลถูกส่งต่อกันอย่างมีจังหวะแล้วจบด้วยการยิงเข้าผู้เล่นที่จ่ายบอลไม่วิ่งไปฉลองกับคนยิง แต่กลับเดินไปกอดเพื่อนอีกคนเด็กผีที่ดูอยู่จอทีวีกอดไม่ได้ที่จะยิ้มตาม มันไม่ใช่รอยยิ้มเพราะชนะแต่มันคือรอยยิ้มที่มาจากการได้เห็น สิ่งที่แท้จริง ในฟุตบอล ความรักและความเป็นหนึ่งเดียว ในยุคของเทนฮากหรือผู้จัดการทีมคนปัจจุบันที่พยายามสร้างวัฒนธรรมใหม่ในห้องแต่งตัวของแมนยู การเห็นนักเตะเล่นเพื่อกันแอละกันแบบนี้คือสัญญาณแห่งการฟื้นคืน แม้จะไม่ใช่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แต่มันคือความสำเร็จในระดับจิตใจของทีม ซึ่งบางครั้งมีค่ามากกว่าถ้วยรางวัล แฟนบอลแมนยูทั่วโลกต่างเข้าใจว่า การกลับมาของทีมไม่ได้หมายถึงการซื้อซูเปอร์สตาร์คนใหม่ แต่มันเริ่มจากความสัมพันธ์ภายในสนาม เมื่อผู้เล่นเริ่มมองหน้ากันด้วยความมั่นใจ เริ่มเชื่อในระบบและเริ่มสนับสนุนกันในทุกจังหวะ สิ่งนั้นจะค่อยๆสร้างพลังมหาศาลจนกลายเป็นทีมที่คู่แข่งต้องเกรงใจอีกครั้ง ภาพขององค์การกอดกันหลังประตูมันไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอกแต่มันบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจนักเตะ ความสุขที่ได้เห็นเพื่อนสำเร็จ ความโล่งใจที่จังหวะซ้อมออกผลความผูกพันที่สร้างขึ้นจากเหงื่อและน้ำตาในแต่ละวัน มันคือการบอกว่าเรามาถูกทางแล้ว ในทุกยุคของแมนยูเราเคยเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆทั้งในยุคของคีโน่ที่เต็มไปด้วยความดุดัน แต่แฝงความภักดีลึกๆยุคของรูนี่ที่เล่นเพื่อสโมสรจนหมดแรง หรือยุคของบรูโน่แฟร์นันสที่พยายามคืนความภูมิใจให้แฟนบอล การกอดกันหลังจากประตูหนึ่งลูกจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่สโมสรนี้ยึดถือมาตลอด ความเป็นหนึ่งเดียว เด็กผีรุ่นใหม่บางคนอาจไม่ทันเห็นยุคทอง แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับจากภาพแบบนี้คือแรงบันดาลใจ พวกเขาเห็นว่าสโมสรที่พวกเขารักยังมีหัวใจ ยังมีจิตวิญญาณขององค์การสู้ร่วมกัน และยังมีพลังของความเป็นครอบครัวที่สวยงามในทุกสนาม ไม่ว่าทีมจะชนะหรือแพ้สิ่งนี้คือสิ่งที่แฟนๆ จะไม่มีวันละทิ้ง ในสนามฟุตบอลทุกการกอดคือเรื่องราวแต่ละการสัมผัสคือสัญญาณของความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด นักเตะรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนใครเหนื่อยใครต้องการกำลังใจและใครคือคนที่ทำให้เกมนี้สมบูรณ์แบบที่สุด แม้จะไม่ได้ยิงแต่เขาคือ ฟันเฟืองสำคัญของชัยชนะและนั่นคือเหตุผลที่เพื่อนร่วมทีมเลือกจะเดินไปกอดเขา สำหรับเด็กผีทั่วโลกภาพเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้ว่า แมนยูของพวกเรากำลังกลับมามีชีวิตอีกครั้งทีมที่เล่นด้วยหัวใจทีมที่รักกันเหมือนครอบครัวทีมที่เข้าใจความหมายของคำว่า United อย่างแท้จริง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แม้แต่แฟนบอลที่เคยหมดหวังยังยิ้มออกมาได้ เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย แต่มันคือ ความรู้สึกที่ทีมถ่ายทอดให้แฟนๆรู้สึกไปด้วยกันทุกครั้งที่ผู้เล่นยกมือขึ้นกอดกัน ทุกครั้งที่เสียงเชียร์ดังขึ้นพร้อมกัน ทุกครั้งที่เด็กผีตัวเล็กๆ ดูทีวีแล้วพูดเบาๆว่า แมนยูของหนู สิ่งเหล่านี้คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า United และนั่นแหละคือเหตุผลที่ช็อตนี้ถึงได้มีพลังมากกว่าภาพการยิงประตูใด ๆ มันคือภาพที่ทำให้โลกทั้งใบของแฟนแมนยูเต็มไปด้วยแสงอีกครั้ง จ่ายให้ยิงแล้วเดินมากอดคนสุดท้าย มันคือการสอนเราว่าในฟุตบอลและในชีวิตสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การได้เครดิตจากสิ่งที่เราทำ แต่อยู่ที่การได้เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ และได้เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มของใครบางคน ช็อตนี้จึงไม่ได้ทำให้เด็กผียิ้มเพราะประตู แต่เพราะมันทำให้พวกเขาเห็นหัวใจของทีมที่พวกเขารักและตราบใดที่ภาพแบบนี้ยังเกิดขึ้นในสนาม โอลด์แทรฟฟอร์ดยังจะเป็นบ้านที่อบอุ่นของแฟนบอลทั่วโลกเสมอ